ป้า เจ้าสิแต่งตัวไปไสป้าเจี๊ยบ เจ้าคือแต่งงามแท้อันนี้นะ
ไปบุญ
เฮ้อ ไปบุญสิได้ปะนี่
บุญไปคืมมันเด้ โอ้ย
ส่วนไปนะบอก
สวัสดีค่ะ
เอ้า เสียงก็บ่มี
สบายดีป้าลุง
มาแต่สิได้อันนี้นะ
มาแต่ที่นั้น
เฮ้ย เขาบ่ได้เอิ้นมาก็มา
หน้าด้านมา
หน้าด้าน พี่น้องคะ สิไปบ้านเจสซี่ค่ะ มื้อนี้จัดเต็มค่ะ
เบิ่งส่งลายบ่แม่นเกล็ดงู
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
มันเซ็กซี่บ่
คือพญานาค
ไป บอยไปส่งแน่
ไป
ยายกบเฮ็ดหยังยายกบ กินแล้วข้าวนี่
ที่นั่นแม่นี่ยังอยู่ก็เพิ่น
พูดนะ ไปล้างขาเวิบๆ อยู่ว่าไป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  สวัสดีค่ะนางฟ้า กินอีหยัง กินอีหยังนะ
โพด
โพด <laughs> นึกว่าสิบ่ฮู้ ตามไปบ้านเจสซี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไป
มา มา มา
สวัสดีค่ะ มากับผู้ใดคะ
เป็นผ้าแล้วก็จ่อโลด โอ้ ตกใจเบิด ไอ้ยาก็สีลายเขียวปานงูไก่ งูเขียวตายอย่างไรสู
คุณมาได้อย่างไร
เป็นตาย่าน ย่านงู
เธอมาได้อย่างไร พี่ห้อง
ซื้อร้านได้ส่งเอาไปเผาถิ่มเดี๋ยวนี้
โอ้ย FC ส่งมาให้ฉันคักแน่เลย เออ
โอ้ จะบอกคือเฒ่าแล้วจะบอกหูจักเฒ่าไปใส่เนี่ยก็บอก
เธอจะมาอิจฉาความสวยของฉัน
สวยบ่อนใดมันเฒ่ากระเฒ่า
โอ้ ถึงเฒ่าฉันก็เซ็กซี่นะคะ เฒ่าก็แซ่บค่ะ <laughs> มากับผู้ใดเดี๋ยวนี้นะ ใส่อำมาลาเด้
สวัสดีแขกคนที่สองค่ะ อันนี้แขกคนแรก
ว้าย
เอาเข้าไปก่อนแขกคนแรก
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอาไปจ่ายตังค์เลยค่ะ
เอาเอ้ย ตัวมาทางไหนนี่ บ่ได้มาทางบ้านอำมาลาบ่
อำมาลาไปปักศอก
เอาไปยังไงเลย มานำกันนะ นอนกูก็ลุกอยู่หม่องเดียว
นอนนิ่มจังเลยอ่ะ
ผู้ชายอัน
ที่นอนเหรอเนี่ย
เขาหย่อลงหม่องนั้น
ฮะ
ที่นอนนะ
เขาหย่อลงแต่หม่องเดียวเลย มันเลยโกนหม่องเดียว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อีห่า อีแห่ กูบ่ได้เคยถือเสียงห้องเสียงกลางนั่นนี่ก็เตือนนะที่นอนกูมันโกรธ
ฝุ่นเลยอันนั้นนะบ่เธอ
นางเฒ่าเว้าให้ฟังอยู่ว่าได้กับกระเป๋าไส้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขารับเชิงให้แล้ว
ไปหาเว้าเขาแล้วก็เขาโทรมาอยู่เฮ้ยยายเฒ่าไปเว้าว่าคอยน่ะได้เจ้าแรกว่า
เอาก็ได้อีหลีเขาว่าเนาะ นางสี
ได้ในของหมู่
เขามากะ
ทั้งๆที่ยาย
เขาเชิงให้แล้วนางหักบ่เอาเขาเองเนาะ เออ เขาเชิง
เอาไปหากินข้าวกินน้ำกันค่ะ
ว่าแต่อำมาลาปากแข็งกับปากแข็งคือกัน
มึงก็เลยว่าแต่ปาก
ให้เขาเชิงก็ว่ารวมไปแล้วก็ยังสิมาหาว่าเขาบันเชิงอยู่ ยังสิมาเบิร์ดจอกเบิร์ดจิ้น
บ่ได้ว่าแต่ปากความแข็งของกูนี่แปลกกูกับแข็งก็เพลอเพลอเดี๋ยวนี้นะ เอาไปเอาไปหากิน
ป้าไปกินข้าวเฮ้ยป้า
กันนะคะ บ่ได้มี อันนี้นางกรอบเข้าครัวเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นหัว
นางบ่เฮ็ดให้กินก็เฮ็ดเองเลยค่ะ
เออ อยากก็เฮ็ดสิแตกเองแล้วเด้อค่ะ สิมาถ่ายฉันเฮ็ดให้กินนำบ่นะคะ อ่ะ นางรวนซีนอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่เราเฮ็ดทอดเลยนะ
เออ สิเอาหยังสุก คนๆๆ แล้วก็พอ
พอแล้วค่ะ หั่นมะกอก หั่นมะกอก
มีเจ๊เจี๊ยบกับเจ๊พอลล่ามาก่อนพี่น้องค่ะ เจ๊อำมาลาเนี่ยยังพาผัวไปอัน <laughs> ปากซองไปหยังคะ ไปเอาเงินบ่คะ
ไปเอาเงินค่ารถค่ะ
เอาค่าเงินค่ารถเดี๋ยวผัวเอาบ่ทันได้กลับ
เอาว่าสิกลับมื้ออื่นบ่ หรือว่าบ่ทันกลับอีกแล้ว
ไม่รู้สิคะ เมื่อเช้านี้เพิ่นผูกคอต่อแขน เอาผัวบ่คะ เข้าพาขวัญบ่คะ
ค่ะ นางแต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปไปไปพี่น้องค่ะ ไปเอากระโตกมาได้ไหมอยู่นอก
ใช้บ่ทันแล้ว
ยังอีก
มะกอก
มะกอกนี่ดิ นี่
แม่นมะกอกนะฮะ มะกอก มะกอก อยู่ไหนมะกอก
นี่ผักกะหยิบใส่โลด นี่ผักก็ได้
ใส่มะกอก
ซี้นนะก็มีจำนวนจำกัดนะคะ มาช้าก็อดนะคะ ผู้ใดมาก่อนก็ได้กินก่อน ก็คือเบิดจำนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ งบประมาณ 1,100 ค่ะ ซี้นกะ ไผมาช้ากันได้กินแต่กระปุ้นเด้อ งัวกะจับบ่ได้ ฉันก็สิบอกว่างัวกะจับบ่ได้คือเป็ดอำมาลานั่นแหล้ว
สบายดีพี่น้อง
แล้วล่ะบ่นาง
ล้างมะกอก
ฉันเข้าไปถ่าอยู่ในนะคะ โจมมาตำลังเด้อ
ข่าว
เขาอยู่นอก ไป มาไว้หรือบ่ เขามาไว้นะเด้อ
ถูกบ่อันนี้
เออ เฮ็ดหยัง
ใส่มือ
ใส่สิคัน
เออ
เออ ใส่โลด
จักสิคั้นยังบีบๆ ใส่ซ้ำหนึ่งแล้วก็พอ คุกๆ เอาซ้ำหนึ่งนี่สิคะแต่คั้นจะเป็นตะขี้เดียดหลาย เออ น้อยหมู่ก็สิบ่กินนำแล้วเฮ็ดสิเอามือคั้น
กูก็ใส่ถุงยาง
บ่ต้องใส่ เว้าแล้วถุงยางให้ก็บ่เป็นตาอยาก
มันไม่ใหญ่
ว้าวละแห้งถุงยางให้กับสิบ่มีผู้ใดกินนำแล้ว ถุงซื่อๆ ซะ
ถุงซื่อๆ บ่มีดอก มีแต่ถุงยาง
น่ะ ว่าไปใส่ถุงยางพุ้น ถุงพลาสติก
บ่แม่น
นั่นเด้ อีไตหลอนมึง ฟงดง
บ่แม่นถุงยางอันใส่คุยได้
คันว่าถุงยางเพิ่นก็เข้าใจหมดนั่นแหละ เออ ถุงซื่อๆ ซะ เอาบ่วงน่ะโคกๆ เอาโลด
มื้อนี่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 
ค่ะ
ยำ
นางอะต้องใส่ขาหน้าขยำค่ะ มันจังแซ่บนางว่า
แซ่บ
แล้วแต่นางค่ะ นางกินเอง นางสิแตกเอง เซ็กซี่ขาลายนะคะ เป็นตาอ่อน แต่ฉันกินไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ โจมไปค่ะ
แล้วแล้ว
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เจ๊พอลล่าค่ะ
มาแล้วนะ
มาก่อนก็กินก่อนได้เฮ้ย ผู้ใดมาตำหลังสิบ่ได้กินข้าว
เฮ้ย
ยังตำกุ้ง
โศกเลย
ค่ะ อีปอบ ใช้ตำกุ้งได้สะเบิดเบ้า
เบิดแล้ว
ค่ะ มี
ฉันมาเนี่ยฉันไม่ได้อยากกินตำกุ้งนะคะ
ค่ะ มีจำนวนของสิแตกเลยมื้อวานนี่สิกินหยังกระดอกกระเดี่ย
แม่บุญก็จะกินตำ
ซีนมีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาซ่าก็ได้กินแต่กระปุ้นนะคะ
เอาออกจากกระโตกเนาะ มันบ่ เออ
โอ้ย อย่าใส่ในกระโตกหั่นแล้ว
มาพอละ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดีวันดีนะคะ มาค่ำมาคูนนางสี เอามาเฮ้ยนะ กินข้าว
มาคูน
เอ้า มาค่ำมาคูนมา
มากินค่ะ
เธอ
ข้าวปุ้นก็กินนะคะอยากกินนะคะ
เธอจะได้
ทำไมไม่เอาแนวปิดมาเธอ
โอ้ย มันบ่มีแมงวันดอก เธอจะเอาอย่างน้ำนี่
กะปันนี้แนวให้เลือก
เอาก็ขาดเนาะ
แม่มันจะเปิดเป็นใช่ป่ะ
โอ้
กินเป็นแต่เปิดบ่เป็นนะคะ
เธอน่ะกินบ่เป็น แต่ว่าเธอก็เปิดเป็นเนาะ
ตื่นมาฉันก็เป็น
นางแบบเปิดแบบเซียนเลยค่ะ
ตื่นมาก็เป็นเมนแหละโซกูนะ
เมนอย่างไร
บ่แม่นว่าเป็นเมนนะคะ เป็นเมน
เมนอย่าง
บ่แม่นรวงขาวคัน บ่แม่นหยัง รวงเหลืองค่ะ ท้องเสีย
อาพลา เป็นของนางสีแบบนี้
แซ่บอยู่บ่ฝีมือนางขาว
โอ้ย สุดยอดนะคะ แซ่บเบิดเลยฉันเฮ็ด
แซ่บกว่า
แซ่บเลยพลา ฉันเข้าครัวเองนะคะ เออ เอา
ฉันคือลืมเป๊ปซี่จ้ะ
แนวนั้น
ไปซื้อเป๊ปซี่ก่อน
ฉันจะมาใส่เป๊ปซูเป๊ปซี่อยู่ ก็อยากใส่ก็ต้องใส่นี่แหละ ใส่ที่เป๊ป เอากินไหมพ่อละ กินข้าวก่อนเฮ้ย เอากินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวอามาลาตามมาทีหลัง มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อค่ะ
บุญบ้านเฮาคอยหลิ้นคอยหัว
คอยหลิ้นคอยกิน อุ้ย
เอาดื่มไปก่อนเพื่อสุขภาพก่อน รองคอก่อน มันจะกินข้าวแซ่บ โอ้
งานบุญงานศีลก็ต้องกินเป็นธรรมดานะคะ
เพราะว่างานบุญก็บ่ได้มีงานอิหยังพี่น้อง งานอยู่เฮือนไผเฮือนมันก็บ่เห็นหัวผู้ขานะคะ มันเบียร์คือหวานแต่สุด ว่าหาแต่ผสมเป๊ปซี่กับหวาน กูสิบ่เมาตาย
กินเฮ้ย กิน กินแล้วมื้อกะ
ตาย
ขาดน้ำเกลือ
มาเฮ็ดงามดอกเนาะ บ่ได้มีจักสิเฮ็ดใส่ไผ นางสาวเพิ่นเฮ็ดงาม นางงามผู้เดียว ให้นางงามล่วงหน้าไปก่อนซะ มึงเหม็นอีเฒ่า มึงเหม็นอีเฒ่า มึงเหม็นกู เหม็นความงามมันติ
คืออาบน้ำเลยเหรอ
อาบ ฉันบ่อาบ แขนนี่ยังเป็นหมาดเป็นหมาดอยู่ ไม่ได้ไปแล้วบ่
หนาวอะไรเป็นอย่างนี้
เลือดกล้ามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหย
ก็หนาวจะเป็นอะไร เป็นอะไรแบบมา
หนาวก็ตายยาก ก็ให้หนาวก็อยากโซ่ คันว่าผิวอันละมุนละไมก็ยังว่าและอันอยากโซ่ก็ได้
โอ้ย เธอก็จะมาอิจฉาฉันเห็นหยังบ่
อันกิน กินข้าวกิน หน้าตายซิว่าได้กิน อีนี่
อันนี้ก็กินข้าวก็ไปเฮ็ดหยังอีกแหละ
อีนี่ผัดบ่กิน
เออ
จะว่าจะได้แห้งปานกูหากูเดินกูกินแซ่บนะสู ลูกกินข้าวนั่นข้าวแรกนะกับลูกกินสองเทื่อค่ะเมื่อคืนนี่ค่ะ โอ้ย เหยียบหนามมันโหดหนทางเมื่อวานอย่างเงี้ยบ่ทันอันนั้น เจ้าภาพนี่หนาบ่ทันได้ล้างนะ ว่าแล้วก็ว่า
กินโลด กินเพิ่มพุงนั่น ฉันน่ะกิน ฉันเอามาลามาแล้ว
เออ ฉันเอามากินน้ำใส่ เบียร์หาร้าน
คนมีเบิด กินบ่มีโคกที่สุด
ยังหาร้านไปซื้อ
คนเขากินละกินเบียร์มักแต่ผสมโค้กนะ
อ้าว ก็เบียร์กินแต่ถ้าพี่ก็กินใส่นั่นนะฉัน คันกินแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ขม กินยากค่ะ โอ้ย สิบ่ตายสบาย
เป็นอย่างจะสิตาย
ไม่เหมาะซอยเน้นนี่แหละ เลขก็บ่ถืกพี่น้องคะ สว่าเมื่อวานนี่ซื้อแล้วกะ <laughs> เพิ่นเอาคืนไปเบิด <laughs> เพิ่นเอาไปเก็บไว้อยู่อัน <laughs> คือเก่า เข้าบัญชีไว้คือเก่าพี่น้อง อัน
ยัง
เอากดออกมาซื้อ ถ้าถืกแล้วกะเอาเข้าไว้บัญชีคือเก่า <laughs> อ่างทางใจ
เฮ้ย มันงามมันคือ
บุญบ้านก็เงียบเซเวอยู่ มีห้างสองห้าง
ปกติบุญบ้านนี่บุญใหญ่เลย
เอ้ย คนในรถเนี่ยบุญบ้านบุญบ้านค่ะ
มันคือเงียบนะ
อันปกตินะบุญบ้านนะฉัน 8 โมงนะฉันมานะฉันเมาแล้วค่ะ พวกอันทีมงานทางปากซองเขาจะลงมาขายตลาดอะ พากันกินเมิดละลังสองลังละค่ะเมาแล้ว อันนี้
ทีมงานปากซองบ่มาบ่
ก็ได้ไหนมีแต่สมุนมาขายตลาด
ดุยบ่มาบ่
กับเมีย จักเสียวจังไดบอก ยังดุยน่ะนะคือสิบ่ว่างดอก
ว่างยาก
บอกอันซุมเจล้านเจเลิงคันสิลงมาจ้าจ้าอยู่มีเลิง
มา
นางออกก็ฮอดบ่ตอบ แชทหากะอ่านอยู่ฮอดบ่ตอบ บอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคะ เล่าเบิดบ้านแล้วนะคะ เชิญนะคะ ลางเทื่อมันก็ลืมนะคะ มื้อนี้ฉันจะบ่กินข้าวปุ้นค่ะ ฉันกินข้าวปุ้นแล้วฉันเจ็บท้อง
บัดผู้บ่บอกแม่ก้อนม่วงเลย
นี่นี่นะ
จ้า ห้าเลยแหละ
ฮอดก็บ่ได้บอกนางอันนี้นะ
นางรักต้มมาลูกเนาะ
เลยที่เขาเออบอกได้จ้ะ
ก็อยู่ข้างใน
มันจะมาบอก
ไอ้ที่คือมาเนี้ยเขาก็ขายของครับ
อยากถามสื่อวันเดี๋ยวเราลงมาซิมเลย
เขาบอกว่าแบบมาได้ห้องมาได้หลายเด้อ
เดี๋ยวคันมันสิเหลือเนาะ เออ
ห้องมาได้หลายเด้อ
คันมันเหลือก็ให้ห่ออยู่ดอก อันนี้นะบ่เหลือก็มีแต่อยากห่อ แต่ว่าให้แค่หมู่ผู้มานำลังได้กว่าเนาะ
มันก็สิห่อคนมันเบิด
มันก็สิโพดสิโพดสิอยากห่อ
เอาเลย จะมาแต่งตัวงามๆมาเลยมาเพื่อห่อโดยเฉพาะได้
ทั้งกินเทิงห่อ กินเพื่อหมู่ผู้ว่า โพดโธ เนี่ยย้อนนั่นอีก ย้อนงานดองเบา
เออ ผมไม่เคยกินน้ำกันเลยบ่เฮ้ย
บ่เลย ฉันให้การเตรียมพร้อม ฉันให้การกินแต่เช้า ฉันอยากกระเพาะขึ้น แต่ตื่นมาก็รู้สึกปวดท้องจุๆเลย
วานกินถ้วยเดียวนึกว่าแม่นบ่ข้าวปุ้นก็ได้
กินถ้วยเท่านั้นแล้ว โอ้ย ยังบ่ทันได้กินเลย น้ำข้าวปุ้นน่ะข้นแซ่บกว่าเก่านะคะ ยายนี้มาต้มปลาป่นซะอีก ข้น แล้วก็เติมเกลือลงอีกนิดหน่อย
มันเอาจางเลยนะมันว่า
ทีวีอยู่นะเฮ้ย บุญก็ได้ เก็บเธอ
ก็มา
เป็นอะไร ถามว่ามีอยู่บ่ ของเขาเป็นอะไรบ่ บอกมาเป็นแต่ของเฮา
เป็นมันเลยก่อน
โอ้
ขอบใจด้วยล่ะ
ย จักเอาเข้ามาอีหยัง มีแต่ถุงยางอนามัย
ไว้หั่นละ
เนี่ย เอาเงินให้ฉันนะ เงินมีหยังมาจาก
เงินค่ะ
อ๋อ เงินยังดี
บอกอีออยอยู่
บอกเลยนะเฮ้ย มึงโทรหามันใหม่ดู โทรศัพท์กูใส่วะ บอกแล้วมันบ่อ่าน
พี่น้องคะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊
รอติดตามตอนต่อไปนะคะ
แล้วก็ถ้าติดตามช่องพอล่าต่อค่ะพี่น้องค่ะ
แขกกับเฮาก็มาสองนางนี่แหละค่ะ รอแขก
แขกคนที่สองอันนี้นะ
ข้างนอกก็มีมาหลายแล้วค่ะ ลูกหลานเอ้ยน้องค่ะ ไปเลยนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ติดตามนำกันนะคะ วันนี้เมากับบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง งานบุญนะคะ ต้องมีเมาค่ะ เมา บ่เมากับบ่ม่วนนะคะ เมาแล้วกัน
ฉันสิเมา
ฮ้องเพลงเหรอคะ
ฉันสิเมาก่อนแล้วก็เฝ้ามาถามกันว่า
โอ๊ย เออ